สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาชวนทุกคนทำขนมหวานตุรกีนะคะ ก็จะทำเป็นพุดดิ้งข้าวตุรกีนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษนะคะ ครอบครัวสลิมเนี่ยชวนเราไปกินข้าวเย็นที่บ้าน ซึ่งพ่อสลิมก็จะเป็นเชฟทำกับข้าวให้เรากินในค่ำคืนนี้นะคะ คือปกติที่บ้านเนี่ยแม่ก็จะเป็นคนทำกับข้าวเนาะทุกบ้านเนาะผู้หญิงก็จะทำกับข้าว แต่ว่าวันไหนที่เป็นวันพิเศษเนี่ยพ่อสลิมก็จะเป็นคนทำเพราะว่าพ่อสลิมทำกับข้าวอร่อยมากนะคะ วันนี้ก็แบบน้องสาวเกดมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนชวนไปกินข้าวเย็นที่บ้านแบบต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกดก็เลยจะมาทำของหวานไปร่วมจอยไปร่วมกินด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนกาแฟเกดด้วยนะคะ นี่ถ้าใครชอบดื่มกาแฟนะคะ ก็แนะนำว่าลองสั่งไปดื่มกันได้นะคะ เป็นกาแฟดำนะคะ ไม่มีส่วนผสมอื่นเจือปนนะคะ ส่วนผสมก็คือผงกาแฟคั่วบดแท้ 100% นะคะ ผลิตจากอารา <laughs> กาแฟอาราบิก้าแท้ 100% นะคะทุกคนก็ลองสั่งไปดื่มกันนะคะ เป็นแบรนด์ของเกดเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะ ซึ่งก็ทำง่ายมากนะคะ อันนี้เป็นขนมหวานตุรกีอีกเมนูหนึ่งที่เกดชอบ เพราะว่าปกติขนมหวานตุรกีเนี่ยก็จะขึ้นชื่อมากเรื่องความหวานนะคะ หวานแบบหวานตัดขานะคะ แต่เมนูนี้ก็จะไม่ได้หวานมากขนาดนั้น แต่ก็จะอร่อยมากนะคะ ก็จะเป็นแบบพุดดิ้งข้าวมีความนุ่มๆละมุนละมุนอะไรเงี้ยมาลงมือทำกัน ซึ่งข้าวนะคะก็เป็นข้าวสารข้าวอะไรนี่แหละที่เรากินในบ้านนะคะ เป็นข้าวสวยนะคะ ไม่ได้ข้าวเหนียวเนาะเกดไม่รู้ว่าข้าวเหนียวมันจะทำได้ไหมแต่ปกติคนตุรกีเขาจะใช้ข้าวเจ้านะคะ ในการทำเราก็จะเอาข้าวไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เราก็จะเอาข้าวนะคะทุกคน แล้วก็น้ำนะคะ ลงไปเพื่อที่จะตุ๋นข้าวก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะตุ๋นให้ข้าวเนี่ยสุกประมาณ 70-80% นะคะ ซึ่งอัตราส่วนผสมเป๊ะๆเนี่ยเดี๋ยวเกดจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปคลิกดูได้นะคะเราก็จะตุ๋นด้วยไฟแบบ กลางอ่อนนะคะ แล้วก็คนด้วยคนตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ยข้าวมันจะไหม้เนาะ เพราะว่าถ้าข้าวไหม้เนี่ยมันก็จะไม่อร่อยนะคะ มันก็จะเหม็นไหม้ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน พอข้าวเราเนี่ยกะว่าสุกประมาณสัก 70% นะคะ เราก็จะใส่นมสดลงไปนะคะ เป็นนมจืดนะคะ หรือว่าใช้นมหวานก็ได้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะต้มจนนมเดือดนะคะ ที่เราต้องทำข้าวให้สุกก่อน เพราะว่านมเนี่ยเราจะต้มไม่นานนะคะ ทุกคน ถ้าต้มนานเนี่ยมันจะแตกมันนะคะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นไข่อะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะต้มไม่นาน ต้มให้แค่เดือดๆก็พอนะคะ ก็ต้องคอยคนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ก้น เพราะว่าถ้าไหม้มันก็คือไม่อร่อยเลยอะต้องห้ามไหม้เด็ดขาดนะคะ เติมน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล ถ้าใช้นมหวานก็อาจจะไม่ต้องเติมน้ำตาล หรือว่าถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลไปด้วยนะคะ แล้วก็วานิลานะคะ เกดใช้เป็นน้ำตาลวานิลานะคะ กลิ่นวานิลา ถ้าไม่มีแบบนี้ก็ใช้เป็นแบบหัวเชื้อวานิลาอะไรก็ได้นะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมของรสวานิลานะคะ แล้วเราก็จะผสมแป้งข้าวโพดนะคะ กับนมเข้าด้วยกันนะคะทุกคน กวนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ผสมให้แบบเป็นแป้งกับนมเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งของเรานะคะ มาเทใส่นะคะ แล้วก็คนด้วยนะคะ เกล็ดกองเนาะ เพราะว่าบางทีเกล็ดคนไม่ละเอียดไม่ละลายนะคะ เดี๋ยวมันตกลงไปในนี้มันจะเป็นก้อนนะคะ ก็เลยต้องเอากระชอนมากอง เสร็จแล้วก็ต้มนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่ามันเริ่มแบบเป็นเนื้อพุดดิ้งนะคะ เริ่มแบบรู้สึกว่ามันข้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะว่ามันหวานได้ตามที่เราต้องการหรือยัง ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยอะไรก็แบบใส่น้ำตาลเติมน้ำตาลได้ตามใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยที่สามารถเข้าเตาอบได้นะคะ ก็พอเราตักใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะใส่น้ำลงไปในถาดอบด้วยนะคะ ให้มันประมาณครึ่งถ้วยของเรานะคะนี่แบบนี้ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะ ทุกคน ซึ่งเตาอบนะคะ เราก็จะต้องวอร์มให้เตาร้อนก่อนนะ เกดใช้ไฟที่ 200 องศานะคะแสบตา ควันตีเข้าตา เปิดเตาอบเมื่อกี้ไอร้อนมันเข้าตานะคะ ที่ 200 องศานะคะ ทุกคน วอร์มจนแบบเตามันร้อนประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วก็เอาขนมของเราเนี่ยเข้าไปอบนะคะ เราจะใช้ไฟบนนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าขนมเราเนี่ยมันไหม้นะคะ คืออบเนี่ยเกดก็ไม่มีเวลาตายตัวนะคะ ทุกคนก็คือมาดูหน้าขนมเราว่ามันไหม้ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เดี๋ยวอบทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งเท่านี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกมาพักไว้นะคะ ทุกคนให้ขนมเนี่ยเย็นนะคะ เย้ ลุ้นมาก กลัวจะคว่ำนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเกดก็เปลี่ยนน้ำในถาดนะคะ ให้เป็นน้ำเย็นนะคะ โอเคโอเค ลูกก็งอแงนะคะ น้าไอวี่อยู่ในห้องน้ำนะคะ อยู่กับแม่กันนะลูกนะ ก็ตอนนี้นะคะ เกดก็เปลี่ยนน้ำในถาดนะคะ ให้เป็นน้ำเย็นนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเอาขนมเนี่ยไปแช่นะคะ เพื่อล่นระยะเวลาปกติเนี่ย เกดก็จะตั้งไว้ข้างนอกแหละ ให้มันเย็นเองของมันนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลานะคะ ขนมอันนี้มันต้องกินตอนเย็นมันจะอร่อยกว่าตอนร้อนนะคะ ก็เลยเอามาจุ่มในน้ำเย็นไว้นะคะ ให้มันหายร้อนเร็วๆ จะได้เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพราะว่าถ้าเอาเข้าตู้เย็นทั้งที่ร้อนๆเลยเนี่ยเดี๋ยวตู้เย็นจะพังเนาะ นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะจุ่มไว้แบบนี้นะคะ อย่าให้น้ำเข้าไปในขนมเราเด้อ <laughs> แค่จุ่มไว้เฉยๆ ปกติเนี่ยไม่ต้องจุ่มนะคะ ปกติก็คือวางไว้ทั่วไปได้เลยถ้ามีเวลาเนาะ ให้มันแบบคลายความร้อนด้วยตัวของมันเองเนาะ เสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ กินแบบเย็นๆฉ่ำๆมันจะอร่อยนะ ก็ระหว่างที่เรารอขนมให้มันหายร้อนนะคะ เราก็จะมาบดถั่วนะคะ ทุกคน เกดจะโรยหน้าด้วยถั่วแมคคาเดเมีย แล้วก็ถั่วพิสตาชิโอนะคะ ก็บดเลย เอาไปตำก็ได้นะคะ แต่บดก็จะไวกว่า ต่อไปก็จะเป็นถั่วพิสตาชิโอนะคะ เกดก็จะตกแต่งหน้าด้วยถั่วแมคคาเดเมีย แล้วก็พิสตาชิโอที่เกดบดไว้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มสตรอเบอรี่เข้าไปด้วยนะคะ หวานๆเปรี้ยวๆมันก็จะเข้ากันนะคะ ก็จะโรยถั่วนะคะ เสร็จแล้วก็พิสตาชิโอด้วย เสร็จแล้วก็วางสตรอเบอรี่นะคะ โอเค ว้าว หน้าตาดีมาก สวยงามมากเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือพร้อมกินนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปบ้านพ่อแม่สลิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินด้วยกันที่นู่นนะคะ
Uyandı. Yat. Yatsın hadi.
Günaydın.
Tamam tamam. Gel gel. Gel. Kim geldi bak.
กอะไรตื่นแล้วเหรอลูก ใครมามาดู
Tamam.
สิ
Gel gel gel.
มาดูสิ
Kalksın oğlum bakayım paşam. Hoş geldiniz.
มาถึงนะคะ เกดก็เอาขนมใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินตอนนี้เนาะ เราจะกินข้าวเย็นกันก่อนนะคะ คืออันเนี้ยถ้ากินเย็นมันถึงจะอร่อยนะคะ โคไลก็งอแง เพราะว่าเขาเพิ่งนอนตอนหัวค่ำแล้วยังนอนไม่เต็มอิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นละ ตื่นเพราะพวกเรามา อันนี้เป็นข้าวแบบตุรกีนะคะ หุงข้าวใส่น้ำมันใส่เกลือนะคะ คล้ายๆข้าวมันไก่บ้านเราเนาะ เกดอ่ะก็หุงข้าวมาด้วยเหมือนกัน สลิมบอกเกดว่าหุงข้าวไปด้วยนะ เผื่อไอวี่ไม่อิ่ม เพราะว่าเขาไม่คิดว่าแม่จะหุงข้าวไง ปกติเขาจะกินปลากับขนมปังกันเป็นแซนด์วิชปลานะคะ เราไม่มีข้าว แล้วเกดก็เลยหุงข้าวมา แต่ว่าแม่ก็หุงข้าวไว้ให้พวกเรานะคะ ใครลงไหม หนัก <laughs> เกาะเป็นลิงเลย คือวันนี้โคไลนะคะ มาอยู่บ้านปู่กับย่า ตั้งแต่เมื่อตอนกลางวัน คือวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม พ่อแม่สลิมก็ไปตลาดนัดที่บ้านเรานะคะ แล้วเขาก็แวะไปบ้านเรา โคไลก็เลยมากับปู่กับย่านะคะ ใช่ไหมครับ แม่นะใคร
ปากไก่
ปากกายกับใคร ใคร นี่โคลานี่เดี๋ยวแม่ทำปลาให้นะ โคลาเอาปลาไหม โอเคไหม
Yiyebilecek mi?
บ้านเล่นไหม
อันนี้ก็คือมื้อเย็นของเรานะคะ ทุกคนก็มีปลาทอด มีสลัดผัก มีข้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ที่เกดทำมากินกับปลานะคะ เละหน่อยเพราะว่าโคลายเขย่าเมื่อกี้ อะไรลูก ฮะ Tamam evet okey. Okey okey.
Dedem.
Ebiş, ebiş dede. Ebiş.
Babam.
Babacığım. Ebiş.
Ebişim.
Ebiş. Ebiş değil.
ทีหลัง Yeter baba. Ben iki tabak yedim.
<laughs>
อร่อยไหม
Buna bak sen.
แบกไข่ แบกไข่ก็หิวนมคนละนั่งก่อนนะเดี๋ยวให้แบกไข่กินนมก่อนนะ เออเออมามามา
Dur oğlum ben sana vereyim. Gel burada içeriz gel.
มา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  มา เขาไปทำอะไร
Deu.
เตะบอลเตะลูกโป่งเหรอ
Dol.
Dol.
Lam.
Bak bak amca dol etti.
โอ้ <laughs> ล้อลื่นล้อลื่น
Dişim.
ดิสเตอร์
Hadi oyna.
อ่ะเขาเต้นแล้ว
Hadi oyna bakalım.
<laughs> มีการเปิดคอนเสิร์ตกันเกิดขึ้น เรากินข้าวกันเสร็จแล้วก็กินชานะคะทุกคน คนตุรกีก็คือชาแบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ
Dur bu
ปัจจัย 5นะคะ
babaannem
ขาดไม่ได้เลย กินมื้อเช้า มื้อบ่าย มื้อเย็น
Al sen de iç çayını
ก่อนนอนอะไรเงี้ย วันหนึ่งต้มชากัน 3-4 รอบนะคะ
Yanı şöyle.
เดี๋ยวเราก็จะกินซุดลัชกันนะคะทุกคน
Tamam.
นี่นะคะ
Ha dedi var yat gari.
ดึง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 
Soyun Olmaz mı?
แช่เย็นนะคะ
Olmaz çık da bitti. Hı?
นี่แบบนี้
Hasta. Bak yandı.
อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้
Bak bak. Oraya.
อร่อยไหม หมดอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน
Bazı.
ไม่ถึง5 นาที เกลี้ยงกริบ
Değil mi Ali?
นี่คนทำแบบหน้าบานเลยนะเนี่ย
Dedim ki
<laughs> อร่อยไหม
Ne? İyi iyi.
Düştü 127 değil, 128 lira.
ตอนนี้นะคะทุกคน โคตร <laughs> อย่าเพิ่งใจเย็นๆ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ดึกแล้วนะคะ เราก็5 ทุ่มกว่าแล้วเนาะเกือบเที่ยงคืนแล้วแต่เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้มากินข้าวเย็นที่บ้านพ่อแม่สลิมนะคะ อร่อยมาก กินปลาทอดกับข้าวนะคะ เราก็พกน้ำจิ้มแจ่วมากินกันด้วย <laughs> แล้วก็ทำขนมหวานมากินกันด้วยนะคะ คือแบบอิ่มแน่นมาก ตอนนี้ก็ยังอิ่มอยู่เลย ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะคะ คลิปนี้เกดคงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอเกดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.